J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูตองนะคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะ คุณครูตองจะพาเด็กๆนะคะมาทบทวนเสียงพยัญชนะ เสียงสระนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านผสมคำในหนังสือนาดีมีราคานะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ครูตองก็มีนิทานชุดสร้างเสริมสุขภาพอนามัยและลักษณะนิสัยให้เด็กน่ารักนะคะ มาให้เด็กๆได้ชมกันนะคะ ชื่อเรื่องว่า ช้างน้อยมองโลกในแง่ดีจัง เรื่องโดยพี่กุจจี ภาพโดยพี่หินอ่อน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังได้เลยนะคะ ฝนตกหนักๆ เสียงจักจักไหลนอง ฟ้าแลบฟ้าร้อง กบนั่งมองสายฝน ยีราฟส่ายหัว กลัวน้ำท่วมท้นช้างบอกอย่ากังวล ฝนช่วยให้ต้นไม้งาม แสงแดดเปรี้ยงเปรี้ยง นกเอี้ยงกลัวผิวดำ ช้างน้อยพูดขำขำ แดดจ้าผ้าแห้งเร็วรี่ สายลมเย็นเย็น เม่นกลัวหนาวกว่านี้ช้างบอกยิ่งหนาวยิ่งดี กอดจะได้มีพลัง หนอนไต่ใบไม้อ่อน แมงมุมกลัวหนอนไต่หลัง ช้างบอกหนอนเยอะดีจัง ผีเสื้อจะได้เยอะแยะ หนอนต้วมเตี้ยมไต่ กลายเป็นผีเสื้อเองแหละแมงมุมหัวเราะแห่แห่ เลิกกลัวตั้งแต่นั้นมา ชะนีตกใจใยแมงมุมเต็มหลังคา ช้างน้อยปลอบว่าอยากใยช่วยจับยุง ฝนตกแดดออก นกกระจอกกลัวหวัดพุ่ง ช้างบอกเหนือท้องทุ่ง ดูสิสายรุ้งงาม กระต่ายวิ่งไวไว วิ่งไปล้มขมำ ช้างบอกเจ็บเพื่อจำ จะได้ไม่ซ้ำรอย แพนด้าอ่านหนังสือ ตาปรือง่วงไม่น้อย เล่มหนาชวนตาลอย ช้างบอกฝึกความอดทน สิงโตน้อยงอแง เพราะแม่ดุเหลือล้น ช้างบอกดุเพราะลูกซน ดุเพราะรักและหวังดี ช้างน้อยครื้นเครง ร้องเพลงแฮปปี้ มองโลกในแง่ดี โลกนี้มีแง่งาม อาเด็กๆค่ะนิทานเรื่องช้างน้อย มองโลกในแง่ดีของเราก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าสัตว์ตัวไหนจะเจอปัญหาอะไรนะคะ ช้างน้อยก็จะเป็นคนอ่าบอกนะคะ แล้วก็ปลอบเพื่อนสัตว์นะคะ ให้มองโลกในแง่ดีเสมอนะคะ เด็กๆ อ่าเด็กๆคะต่อไปนะคะ เราก็จะมาทบทวนเสียงพยัญชนะและเสียงสระในภาษาไทยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ กอไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอระฆังคอ งองูงอ จอจานจอ ฉอฉิงฉอ ชอช้างชอ ซอโซ่ซอ ชอเชอชอ ยอหญิงยอ ดอชะดาดอ ตอปะตักตอ ถอฐานถอ ทอนางมนโททอ ทอผู้เฒ่าทอ นอเนนอ ดอเด็กดอ ตอเต่าตอ ถอถุงถอ ทอทหารทอ ทอธงทอ นอหนูนอ บอใบไม้บอ ปอปลาปอ ผอผึ้งผอ ฝอฝาฝอ พอพานพอ ฟอฟันฟอ พอสำเภาพอ มอม้ามอ ยอยักษ์ยอ รอเรือรอ ลอลิงลอ วอแหวนวอ สอศาลาสอ สอฤษีสอ สอเสือสอ หอหีบหอ ลอจุฬาลอ ออ่างอ ฮอนกฮูกฮอ ต่อไปนะคะเด็กๆเราก็จะมาทบทวนเสียงสระกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สระอะ อ่านว่าอะ สระอา อ่านว่าอา สระอิ อ่านว่าอิ สระอี อ่านว่าอี สระอึ อ่านว่าอึ สระอือ อ่านว่าอือ สระอุ อ่านว่าอุ สระอู อ่านว่าอู สระเอะ อ่านว่าเอะ สระเอ อ่านว่าเอ สระแอะ อ่านว่าแอะ สระแอ อ่านว่าแอ สระโอ อ่านว่าโอ สระโอ อ่านว่าโอ สระอ อ่านว่าอ สระอ อ่านว่าอ สระอัว อ่านว่าอัว สระอัว อ่านว่าอัว สระเอีย อ่านว่าเอีย สระเอีย อ่านว่าเอีย สระเอือ อ่านว่าเอือ สระเอือ อ่านว่าเอือ สระเอะ อ่านว่าเอะ สระเออ อ่านว่าเออ สระอำ อ่านว่าอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา อ่านว่าเอา รึ รือ ลึ ลือ
เด็กๆคะต่อไปนะคะ เราก็จะมาหัดอ่านและระบายสีภาพในแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆ ในหนังสือนาดีมีราคา หน้าที่ สิบเจ็ด นะคะ หน้าที่ สิบเจ็ด นะคะ เด็กๆ หน้านี้เลยนะคะ เด็กๆ อ้าว แต่ก่อนที่เรานะคะจะไประบายสี คุณครูตองนะคะ ก็จะพาเด็กๆฝึกอ่านกันก่อนนะคะให้เด็กๆใช้นิ้ว อ่า ชี้มาที่หนังสือของเด็กๆเลยนะคะ ชี้มาจุดเดียวกันกับที่คุณครูตองชี้เลยนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านตามคุณครูตองด้วยนะคะ คำแรกนะคะ เด็กๆ ปออูปู ปออูปูดออูดู ดออูดู งออูงู งออูงู ปู ดู งู บรรทัดต่อไปนะคะ ออีอี กอากา อีกา มออีมี ตออาตา ดออีดี มีตาดี อีกา มีตาดี
ออีอี กอากา อีกา ดออูดู ปออูปู นออานา ดูปูนา อีกา ดูปูนา ต่อไปนะคะ ตออาตา มออีมี ยออายา ตามียา ตออาตา ทออาทา ยออายา ตาทายา ทออีที ไม้เอกที่ มออือมือ ที่มือ ตาทายาที่มือ อ่าเด็กๆค่ะในหน้าที่สิบเจ็ดนะคะ เราก็ได้ฝึกอ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปอ่าเราก็จะระบายสี แต่ก่อนที่จะระบายสีนะคะ คุณครูตองก็จะพาเด็กๆฝึกอ่านก่อนนะคะ แต่เป็นหน้าที่สิบแปด ให้เด็กๆนะคะ เปิดมาหน้าที่สิบแปดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านพยัญชนะและอ่านสะกดคำก่อนนะคะ เดี๋ยวเมื่อเราอ่านเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไประบายสีหน้าที่สิบเจ็ดนะคะ เด็กๆ อ่า เด็กๆคนไหนเปิดมาหน้าที่สิบแปดเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆ อ่า ชูนิ้ววิเศษของตัวเองขึ้นมาเลยนะคะ ชี้มาที่พยัญชนะแรกเลยนะคะ เด็กๆ พยัญชนะแรกของเราก็คือ ออ่างอ ออ่างอ อ่ะ ออ่างนะคะ ออกเสียงอนะคะ เด็กๆ อ่ะ ออาอา ออีอี ออูอู ออืออือ อา อี อู อือ อา อี อู อือ อ่าต่อไปพยัญชนะต่อไปนะคะอ่าการประสมพยัญชนะกับสระสระก็คือมีสี่ตัวใช่ไหมคะเด็กๆสระอา สระอี สระอู แล้วก็สระอือนะคะ อ่ะมาดูพยัญชนะที่สองก็คือ จอจานจอ จอจานจอ ออกเสียงจอนะคะ จออาจา จออีจี จออูจู จออูจู จออือจือ จา จี จู จือ จา จี จู จือ ต่อไปนะคะ คอควายคอ คอควายคอ ออกเสียงคอนะคะ คออาคา คออีคี คออูคู คออือคือ คา คี คู คือ คา คี คู คือ ต่อไปนะคะ งองูงอ งองูงอ ออกเสียงงอนะคะ งออางา งออีงี งออูงู งออืองือ งา งี งู งือ งา งี งือ งือ ต่อไปนะคะ ชอช้างชอ ชอช้างชอ ออกเสียงชอนะคะ ชออาชา ชออีชี ชออูชู ชออือชือ ชา ชี ชู ชือ ชา ชี ชู ชือ ต่อไปนะคะ ซอโซ่ซอ ซอโซ่ซอ ออกเสียงซอนะคะ ซออาซา ซออีซี ซออูซู ซออือซือ ซา ซี ซู ซือ ซา ซี ซู ซือ ต่อไปนะคะ ทอทหารทอ ทอทหารทอ ออกเสียงทอนะคะ ทออาทา ทออีที ทออูทู ทออือทือ ทา ที ทู ทือ ทา ที ทู ทือ ต่อไปเป็นนอหนูนะคะ นอหนูนอ นอหนูนอ ออกเสียงนอ นออานา นออีนี นออูนู นออือนือ นา นี นู นือ นา นี นู นือ อ่าเด็กๆค่ะเราก็ได้อ่านพยัญชนะและอ่านสะกดคำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในหน้าที่ สิบแปด นะคะ อ่าต่อไปให้เด็กๆเปิดกลับมาที่หน้าที่ สิบเจ็ด นะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพนะคะ ให้สวยงามเลยนะคะ เด็กๆแล้วก็ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูตองด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมหมั่นทบทวนการอ่านบ่อยๆเลยนะคะ เด็กๆหรืออ่านเป็นประจำได้เลยนะคะ เพราะว่าเด็กๆสามารถจำเสียงพยัญชนะ แล้วก็เสียงสระได้แล้วนะคะ สระสี่สระนี้นะคะ เด็กๆ เด็กๆสามารถจำได้แล้ว เด็กๆก็สามารถสะกดแล้วก็ฝึกอ่านด้วยตนเองได้เลยนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนที่ไม่อยากสะกดแล้ว หรือว่าสะกดในใจเป็นแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถอ่านเป็นคำได้เลยนะคะ เด็กๆค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้นะคะการอ่านนะคะ แล้วก็ได้ เรียนรู้เสียงของพยัญชนะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้คุณครูตองนะคะก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ